โอ้ย แม่ แม่ ไป
เราไม่ใช่เหรอ
ถูกจังแม่
แค่ยังไป
ใช้จังบุญ
เธอไม่มี
เธอไม่อินถูตาแบบ
จะ ต้องไป ต้องจะเจ็ด ผมยังแป้งแค่ยังไปเธอไม่มีแต่ตาเราต้องไปผมยังแป้งแค่ยังไปเธอไม่มีแต่ตาเราต้องไป แต่ยัง ยังไม่มีแต่ตาเราต้องไป
ถูกจังแม่ ถูกจังแม่แค่อยากไป
เธอไม่มีแต่ตาเราต้องไปผมยังแป้งแค่ยังไปยังไม่มีอะไรแล้วเอาต้องไป
เธอไม่อิน
ยังแป้งมีไหม
ถูกจังแม่ชื่อ
กูยังไป
ไม่เจอไอ้ที่จะลุกลุงบอย เบล อู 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 บีไป ส่งยังแบกแค่ยังบ่อยไม่ให้เธอให้ที่แล้วลูกน้องไป
ยังยังแป้งแค่ยังไปเธอไม่มี
ที่ที่ชอบนี้ไป
แต่ตา ต้องปล่อยเธอยังยังแป้ง
แบก
ผมยังยังแป้งแค่ยังปล่อยเธอไม่มีแต่ตาต้องปล่อยเธอจะยังแป้ง
แม่
ผมยังแป้งแค่ยังปล่อยเธอไม่มีแต่ตาต้องปล่อยเธอยังยังแป้ง
นี้
กอเออกอไก่
ก็คอย อยู่ในเรา
ขอขวดของเรา
ขอเรา ส่งจังแบกแค่ยังบ่อยเออไม่อินปุพุทธแบกบ่อยส่งจังแบกแค่ยังบ่อยเออไม่อินปุพุทธแบกบ่อยส่งยังแบกแค่ยังบ่อยเออไม่อินปุพุทธแบกบ่อย
เอ้ยกอไก่
อยู่ในแล้วขอหวยเข้านะขอหวยเข้านะขอคุณคุณเราแล้วแล้วก็หัวเรางูตายากตายตายดี
เอ้ยกอไก่กอไก่อยู่ในแล้วก็ควายของเราก็ควายเข้านาก็คน
ปากเขา
ก็เลิกกันฟังขวา
ข้างขวา
ก็งูใจป่า
งงูจอยก็โจตาชายดีแล้วกินที่ดังโจท้าวิ่งหนีตาโทลังที
ป๊าป้าครับ ป๊าป้าบอกว่า
จะเจอรู้กันได้ยินโถคานละละละแหวนฉันออกประกาศแหวนฉัน
ว่า เอ้ยกอไก่ กอไก่อยู่ในแล้วอ่ะ
ต้องหาเจ้าเวลา แล้วโทหน้าเขา ถ้ามือดังตัวเด่นไม่หมดตัวเด็กต้องนิมนต์ต้องเต่าลังตุ้งเปียทุ่งเป็นคนหา
ปิ๊ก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 
ชนชนเลย
ปิ๊กปิ๊ก ปิ๊กปิ๊กปิ๊ก ปิ๊กปิ๊กปิ๊ก
ยา
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อืม
อ่าปะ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 
เบี้ย ตับผมไม่ได้ ตับผมไม่ได้หรอก
เอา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 ให้ไป
อือ เอาทำไมไม่เอาที่อยู่ข้างล่างล่ะ
ไม่ได้คนไม่ดี
เอา เอาที่อยู่ข้างล่างกับป๊า ป๊าป๊านั่งกับหนู แม่
โอ้แม่ดูนะ
แม่นั่งกับหนู ป๊าป๊านั่งกับหนู แม่นั่งกับหนู ป๊าป๊านั่งกับหนู ยายยายนั่งกับหนู
ยายยายไม่อยู่
แม่นั่งกับหนู
แม่ไม่อยู่
แล้วใครอยู่บ้าง
อืมแม่
ยายยายเอง
ไม่อยู่ไม่อยู่
ยายยายอยู่บ้าน
ยายยายไม่อยู่
ยายยายอยู่บ้าน
ยายยายไม่อยู่
โอ้ยยายอยู่บ้าน
ยายยายไม่อยู่ ยายยายไปทำงาน
ยายยายอยู่บ้าน
ยายยายไปส่งของ
ยายยายไม่ของของยายยายอยู่บ้าน
ไม่
ป๊าป๊า ป๊าป๊าคะ
ครับ
ตั้งใจบอกว่าไม่
โอ้ไม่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 เป็นไรลูกไม่เป็นไรครับ
ไม่ ไม่ต้อง
ยายยายอยู่ที่บ้าน
อ่ายายอยู่บ้านยายอยู่บ้าน
ไม่
กลางครับ ไม่จะคอกสิลูก ไม่เอาไม่จะคอกนะ มันเจ็บคอนะ ตั้งใจครับแกอะไรลูก
แก้ว คัน
คันอะไร
คันขา จักเจ้าไม่ตั้งโต โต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  เราจะเจ้าโดงโดงไปให้ยาตา
แม่ตั้ง แม่ตั้งตี
ตาตากระโดดไม่มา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 ปุ๊กกบ
แม่ขาแม่แม่ แม่แม่ แม่แม่แม่
ปุ๊กกบปุ๊กกบปุ๊กกบแล้วเราปุ๊กกบ อบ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 แล้วเราอบอบเสียงดังตัวพุทที่นะโอ้ยดาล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 า
เย้เย้เย้
อ่า
ลาลาลา ป๊าป๊าครับ ป๊าป๊า
ครับ
เขาบอกว่าที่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 
ตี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 คืออะไรลูก
ลาลาลา
ลาลาลาคืออะไร
ป๊าป๊าบอกว่า
ลูลูเจอ
ลุงเลยบอกว่าลาลาลา
ลิลลี่
ตั้งใจบอกว่าลิลลี่เลีย
ลูลู
ไม่เป็นไรลูก
ลาลาลาลู
ร้องเพลง
ลาลาลีลาลาลีลาลาลี
ลาลาลาลี
ลาลาลูลาลาลู
ถึงแล้วครับ
ยังไม่ถึง
เลี้ยวไหนนะ
ยาตรง
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
แล้วขวา
เลี้ยวซ้าย
แล้วซ้าย
อืม
ป๊าป๊าครับ
แล้วขวา
เลี้ยวขวางหน้า
ป๊าป๊าหนูชอบอันนี้ก็ได้
อะไรนะครับ
หนูชอบอันนี้อ่ะ
เออ
ระวัง ถึงที่ยังอะ ถึงที่ยังนะ
ถึงหรือยังนะ
อย่าอุ้ยกองกอยกระโดดมาแล้วอ่ะ ทำยังไงดี
ต้อง ต้องเลือกกองคอยไปก่อนนะ
โอ้กองกอยไม่มา
เพื่อนหรือเปล่า
เพื่อน
เพื่อนชื่ออะไรนะ
อ่ะเพื่อนเต็มเลยอ่ะ